สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าถ้าเขามีงบประมาณอยู่ 4,000 บาทเนี่ยนะไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ยจะซื้อโทรศัพท์รุ่นไหนดีระหว่าง OPPO กับ vivo เนี่ยเสนอมา 2 รุ่นเห็นสเปคแล้ว <laughs> มีความรู้สึกว่าพี่ ไม่ผมไม่ชอบปลื้มไม่ปลื้มแล้วก็ไม่ชอบรุ่นที่พี่ส่งมาเท่าไหร่นะผมมีความรู้สึกว่าซื้ออีกรุ่นดีกว่าอันนี้ขานวันไว้นิดหนึ่งวันนี้วันที่ 20 เดือน 4 ปี 63 นะต้องบอกไว้ก่อนทำไมอ่ะ ในอนาคตไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับราคาบ้างเพราะฉะนั้นบอกไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้เราก็มาดูการลองไปสอดสายสายตาอยู่ดูหาแล้วงบประมาณ 4,000 นี่ควรจะไปซื้อรุ่นไหนดีเนาะ ก็ไปปะอยู่รุ่นหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าโอ้รุ่นนี้เจ๋งดีนะเข้าท่าเข้าทางทีเดียวอันนี้โอเคเลยแล้วมันคืออะไรนี่เลยครับท่านโอ้โหตัวนิดเดียวเลยขยายนิดนึงขยายนิดนึงเดี๋ยวนะขยายนิดนึง <laughs> นี่เลยครับ vivo Y15 ครับผมอันนี้ มันเจ๋งดีแล้วที่สำคัญเนี่ยตอนที่ดูราคาในวันที่ 18เนี่ยเพราะเขาถามมา 17 มั้งนะเราไปดูราคาวันที่ 18 เนี่ยถูกกว่านี้อีกนี่เราไปดูราคาวันที่ 19เฮ้ยมันมีขึ้นราคาด้วยเหรอ <laughs> มันสงสัย โทรศัพท์เนี่ยนะใช้ไปใช้มาเฮ้ยมีขึ้นราคาเนี่ยเหรอนี่ อันนี้ 4,040 บาทตอนที่ดูตอนแรกเนี่ย 3,950 บาทมั้งแล้วอยู่ดีวันที่ 18 3,950 วันที่ 19 4,040 บาทเฮ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะและที่สำคัญวันนี้วันที่ 20 เข้าไปดูอีกที 4,300 ถูกกับเต้ <laughs> แต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันคาบลูกคาบดอกขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งและที่สำคัญเนี่ยในร้านนี้เนี่ย ใน Shopee อ่ะผมไปดูใน Shopee นะใน Lazada ในส่วนลดมันไม่ค่อยมีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เขากำลังตั้งท่าจะมีส่วนลดอะไรก็ไม่รู้คุณไปเล็งสิแล้วก็ไปเก็บส่วนลดเอาผมเชื่อว่าซื้อได้ในราคาไม่เกิน 4,000 บาทหรอกถ้าคุณจัดส่วนลดลงไปนะอันนี้เนี่ยสเปคมันดีกว่าที่คุณดูไว้เพราะสเปคที่คุณดูนี่รู้สึก ROM 32แต่เนี่ยแรม4 ROM 64เลยนะทำไมสเปคมันถึงดีล่ะ <laughs> ผมมีความรู้สึกว่า ตอนที่ทดสอบ vivo เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย ตั้งค่าเขาโอเคนะแล้วก็เครื่องก็ค่อนข้างเสถียรดีนะผมรู้สึกชอบผมรู้สึกโอ้โอเค ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเมื่อเทียบกับ oppo รู้สึกแตะแล้วแตะเรียวมีแล้วรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเป็นบริษัทลูกของบริษัทแม่บริษัทลูกก็ไม่ได้เรื่องบริษัทแม่จะโอเคไหมรู้สึกมัน ไม่รู้ติเอาเดี๋ยวไว้มีเวลาไปจับ oppo เต็มๆแล้วค่อยว่าอีกทีแล้วกัน อ่ะเราไปดูว่าสเปคเครื่องนี้มันเป็นยังไงสำหรับเครื่อง vivo นะเมื่อเราจับแล้วรู้สึกประทับใจ vivo มากกว่าสเปคของเขานี่ก็ไปเก็บมาvivo Y15 นะเครื่องรองรับ 4G ถาดซิมเนี่ยเป็น Triple Slot ก็ใส่ได้ 2 ซิมพร้อม micro SD card และที่สำคัญเนี่ย micro SD card ก็ใส่ได้สูงสุดถึง 256 กิกะไบต์กันไปเลยซึ่งซื้อจริงๆก็128 กิกก็ไม่รู้จะเหลือยังไงแล้ว64 ก็เยอะแล้วพูดก็พูดเถอะอ้าวมา หน้าจอเนี่ย 6.35 นิ้วมันจะมีจุดละเอียดไปทำไมก็ไม่รู้อ้าวขนาดของเครื่อง160 ไปก็หมดเรื่อง160 มิล77 มิลหนา 9 มิลโดยประมาณนะแต่มันไม่ถึงอ่ะมันหย่อนไปนี่เนี่ยโอ้พี่เอ้ยพูดมันง่ายๆไม่ได้เลย อ้าวน้ำหนัก 190.5 กรัมออกวางขายเนี่ยประมาณเดือนธันวาปีที่แล้วก็ ไม่ได้เก่าอะไรนะเพิ่งจะออกมาเมื่อไม่นานนี้เองระบบปฏิบัติการ Android 9 แบบครอบ ผมชอบมันเพียวทีไรนี่แหมมันไม่ค่อยมีตั้งค่าให้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่และ CPU เนี่ยเป็น MediaTek เนี่ย P22 เนี่ยลองไปหาข้อมูลแล้วเนี่ยเทียบ Snapdragon ประมาณรุ่น 6 รุ่น 6 อ่ะมันโอเคนะ Snapdragon รุ่น 6 โอ้ลื่น ลื่นลื่นสบายดีกว่ารุ่น 4 อ่ะเอาง่ายๆรุ่น 4 ที่คุณดูมามันเป็นรุ่น 4 ไงดูใช้แล้วอาจจะ <coughs> มันอึดอึดอัดอัดอัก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 อะไรเงี้ยอาจจะมีให้รำคาญอะไรเงี้ยแต่ถ้ารุ่นนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสบายอกสบายใจเวลากดแล้วมันได้อย่างใจไงมันมาได้อย่างคิดไงไม่ใช่กดแล้วให้มันนั่งคิดอยู่สัก2 วิเราจะเริ่มคานไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละแต่ถ้าไม่รำคาญ จะซื้อถูกกว่าก็ไปซื้ออย่างที่คุณว่ากันแล้วกัน <laughs> ไม่มีปัญหาหรอกแต่ตรงนี้มันดียังไงตีตรงที่แรม4 รอม64มันเยอะดีมันเหลือเลยใช้สบายไม่มีกังวลนะแล้วมีสแกนลายนิ้วมือให้ด้วยกล้องเนี่ย13บวก8บวก2 3เลนนะมันก็เยอะกว่าที่คุณดูมาแล้วกล้องหน้าก็16ล้าน ที่สำคัญเนี่ย Wi-Fi เนี่ยมีทั้ง 2.4 และ 5 กิกะเฮิรตซ์ให้คุณเล่น โอ้ในราคานี้มันก็ครบดีนะว่าก็ว่าเถอะแล้วสายชาร์จนี่ก็เป็นแบบยอดนิยม USB 2.0 ไปที่ไหนขอยืมสายชาร์จใครชาร์จก็ได้ก็ใช่ มันสำคัญตรงนี้มันไม่บางทีไปข้างนอกแล้วมันลืมสายชาร์จแล้วมันแบตจะหมดไม่รู้จะหาชาร์จที่ไหนไม่มีใครให้ยืมยืมไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ใช้อย่างเราอะไรอย่างเงี้ยนะและที่สำคัญก็มีรูเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรแบตเตอรี่เนี่ยสมบูรณ์แบบ 5,000 มิลลิแอมไปซื้อ Oppo ได้แค่ 4,200 มั้งนะเราไม่ชอบเราชอบแบบเต็มๆไหนๆจะจัดทั้งทีก็เอาให้มันเต็มรูปแบบไปเลยก็แล้วกันอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่ถามผมคิดว่า <coughs> ในราคานี้รุ่นนี้โอเคนะอันนี้เขาเทียบ2ยี่ห้อนะพี่ก็ไม่ได้พูดถึงยี่ห้ออื่นนะ อันนี้ต้องบอกว่าใจรัก ใจรักอยู่2ยี่ห้อจะซื้อรุ่นไหนดีเมื่อมีงบ 4,000 ผมก็แนะนำรุ่นนี้แหละ vivo Y15 ก็ลองไปหาดู แนะนำว่า มันอาจจะดูราคาเกิน 4,000 อยู่นิดหน่อยก็ เขาเรียกอะไรนะก็ใจเย็นนิดนึงช่วงนี้ก็มีโปรส่วนลดอะไรก็ เก็บส่วนลดอะไรตั้งท่ารอไว้ซื้อก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าก็เห็นที่มาบุญครองก็ขายอยู่ 4,250 บาทนะนะถ้าคุณไปหาโค้ดส่วนลดมาลดลงไปผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะซื้อได้ราคา 4,000 ไม่ถึงอ่ะประมาณสัก 3,900 โดยประมาณนะ เดี๋ยวพ่อก็รับฝากซื้อซะเลย <laughs> ประมาณว่าฝากซื้อให้เลยไหมไม่เอาอันนี้มันโค้ดส่วนลดผมเดี๋ยวผมไปใช้ซื้ออย่างเอิญไม่ใช่อะไรหรอกซื้อให้คุณแล้วผมก็ไม่ได้ใช้เลยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ